ซอมบี้พวกนั้นเป็นใครเนี่ย
ก็ค่าปรับค่ารักษาพยาบาล แล้วก็ค่าชดเชยคู่กรณีไงล่ะ
แล้วมันมาได้ไง
ก็ไม่ต่อประกันภัยพรบไงล่ะ ถามได้
เออ จริงด้วย พ่อฝากไปต่อ ยังไม่ได้ไปเลย แล้วประกันภัยพรบคืออะไรอ่ะ
ตามเรามาสิ
เอ้าขายของแล้วเนี่ย
ก็นิดนึงอะ ประกันภัยพรบเป็นประกันภัยภาคบังคับ ซึ่งกฎหมายกำหนดให้รถทุกคันต้องทำประกันภัย เพื่อคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถทุกคน
แล้วคุ้มครองไงอ่ะ
ความคุ้มครองจะแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือค่าเสียหายเบื้องต้น จ่ายเป็นค่ารักษาพยาบาลตามจริงไม่เกิน สามหมื่น บาท หากสูญเสียอวัยวะหรือเสียชีวิต จะได้รับ สามหมื่นห้าพัน บาท สูงสุดไม่เกินรายละ หกหมื่นห้าพัน บาท
ว้าว
และส่วนที่สอง ค่าสินไหมทดแทน ให้ความคุ้มครองกับฝ่ายที่ไม่ได้เป็นฝ่ายที่ต้องรับผิด กรณีบาดเจ็บสูงสุด แปดหมื่น บาท เสียชีวิต ห้าแสน บาท ทุพพลภาพถาวร สามแสน บาท สูญเสียอวัยวะ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท และค่าชดเชยรายวันจากการนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล วันละ สองร้อย บาท ไม่เกิน ยี่สิบ วัน
แล้วถ้าไม่ทำล่ะ
ถ้านำรถไม่มีประกันภัยพรบออกไปใช้งาน มีโทษทางกฎหมาย ถูกปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเลยนะ จะเอาไง จะไปต่อหรือพอแค่นี้
ต่อสิ แล้วจะไปต่อได้ที่ไหนล่ะ
ต่อที่ตัวแทนประกันภัยและเคาน์เตอร์เซอร์วิส เซเว่นอีเลฟเว่น หรือจะต่อออนไลน์ก็ได้นะ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย ค่าเสียหายเบื้องต้น ได้รับความคุ้มครองค่าสินไหมทดแทน หมดห่วงเรื่องค่าปรับ ขับขี่อุ่นใจเมื่อมีประกันภัยพรบ สอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์ แอท โอ ไอ ซี Connect สายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหก.